สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านอีกผม gongza ครับเมื่อในเกม Overwatch 2อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง skin Mythic ของ เทรเซอร์ที่เรียกได้ว่าบางคนบอกว่า อ้าว พี่ nerf เรื่องกระสุนทำไมพี่ถึงให้ skin Mythic วะเออก็งงเหมือนกัน โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง 2 แบบนะครับ แบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ โดยส่วนของ skin เทรเซอร์ในรอบนี้นะครับ Mythic รอบนี้จะเป็นในส่วนของค่อยๆให้เลเวลขึ้นไปก็คือจะมีเรียงเลเวลไป ซึ่งตอนนี้ผมเลเวล1อยู่ก็คือเลเวล45 นั่นเองนะครับ ก็จะมีเรียงขึ้นไปเนี่ยก็จะมี level up ขึ้นไป 65 แล้วก็ที่คือตอน 80 นะครับ ที่จะเป็นแบบตัวใหญ่สุดนั่นเองเป็นชุดแบบเลเวลสูงสุดนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้เราเลเวล1อยู่ มันก็จะนี่ยังใส่ไม่ได้นะ ยังเป็นเลเวล1อยู่ สีนี่ก็ปลดยันตามเลเวลเลยนะเราเป็นมาเป็น นักผจญภัยเลเวล1กันดีกว่าครับทุกคน ไป ผมว่ารอบนี้ก็โอเคนะ แบบนี้ก็เหมือนแบบเกมเก็บเวลดี ไปครับลุย เฮ้ย มันก็ดูสวยอยู่นะเลเวล1ก็ถือว่าโอเคครับ เรียกว่าเพิ่งเข้าเกมมาฟาร์มเวลครับทุกคนสำหรับเทรเซอร์ครับ ไปครับลุย ไปครับลุยกันโอ้ปืนเป็นแบบอย่างนี้เหรอ โอ้ สวยดีนะ Let's go 3 2 1 ไปครับ ว้าว เทรเซอร์อยู่ข้างบน โอ้ ได้อยู่ โอ้ recall ครับ กดพุ่งใส่ ได้อยู่ตัวหนึ่ง นิดเดียว โอ้อุ้ย recall ไม่ทัน แต่ไม่เป็นไร ถือว่าเก็บพาได้ฮะ อุ้ย สวยอยู่นะ ตัวเดียวไม่น่ารอดแล้วสวยครับ รวดเร็วทันใจ มันต้องมีจังหวะที่แบบยังไงนะ กดเข้าไปตีอ่ะแบบ ฟุบอะไรอย่างเงี้ยต้อง control ให้ได้ครับ คือถ้าเล่นเทเซอร์เก่งๆตัวอย่างก็ทำกันได้ ซึ่งไม่ใช่ผม ไม่ต้องห่วงนะครับ โอเค มา โอเค โค้ว่ะ โค้ว่ะ อุด งะเมื่อกี้จะเอาโค้ได้แล้ว ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ไปยื้อไม่ศัตรูเข้ามาแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคเหรอโอเคเหรอ เพราะว่ามันยังใกล้จุดอยู่ไง สวยมาก ตายเถอะโอเค recall ก่อน สวยมากครับโอ้ยสวยจัด มันมีตัวอยู่บนปะ มีดิครับไม่มีได้ยังไงเราเยอะกลับมาก่อน โอเคสวยมาก ไม่โดนว้าแย่เลย โดน Discord อยู่ โอ้ มันไม่เล่นผมแล้วมันบอกพอ อะไรล่ะเพื่อน recall ก่อนครับ มา สวยมาก Hammer down เลยเหรอโอ้โห กลัวไม่ได้ kill เอาแล้ว อ้าวอ๋อเปลี่ยนจุดเกิดได้นี่หว่า เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ มีตัวยิงง่ายๆเลยนะ
عامل ايه؟ What's up? Over there.
มีคนรู้ว่าผมอยู่นี่ไหม เรามาเนียนกัน จูๆไว้ครับทุกคน เห็นปะ เออสวยอยู่ อ่ะแล้วเราเรือรีคอก่อน อ่ะให้ กลัวไม่ติดฮะกลัวไม่ติด บอสไปละ ควรเอานาก่อนไหม โอ้ไม่ไหวเจอ2ตัวลุมยิงเมื่อกี้ พาร์ทว่ะ โอ้โหแอนไม่น่ารอดแล้วอย่างนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามีเวลา6 นาทีกว่าด้วย <laughs> ทีโอรีบดันจัด รอดไหมรายน่าจะรอดนะ ที่เข้ากัน เจ น่าจะเล็งรอกันอยู่ ผมอ้อมครับ ไปตรงๆไม่ได้อ้อมฮะ โอเคครับ เย้ย เย้ยถอยก่อนครับ เพื่อนซาเลียมาละ ก็แก้ทางกันแบบตรงๆอะ เจอดีว่าก็เอาซาเลียมาดิ ง่ายๆ กำลังดูจังหวะอยู่แต่ซาเลียรวบจะสวยนี่ผมได้นะ ก๊อปว่ะซาเลีย โอ้ ก่อน โอ้เกือบตายน่ะ nerf ว่ะ โอ้เกือบตายน่ะ ไม่โดนโดนดูดเหรอโอ้เศร้าเลย พี่คอก่อนไม่ไหว เย้ย โอเค ฮิวก่อน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวทีมไม่มีทีมไม่มี โอเค ขอบคุณครับ Much appreciated ต้องหาจังหวะสวยๆเพื่อน มันอยู่ซ้ายเลย เข้าลำบากอยู่อะไกลแล้วไฟเลดวิวไปแล้วด้วย ฮาร์ดว่ะ ฮาร์ดเหลือผมตายแน่นอนอีก <laughs> ไม่ต้องห่วงเลย โดนสลิปตรงนี้อะ แล้วบ๊อบไปแล้วดูซัมติงอะ อันนาไหวป่ะ เขาบอม ได้ปะไม่ได้ เขาบอมจะมาแล้ววิสตันมาแล้วจ้า โอเค โอ้ ขึ้นมาก่อน เอ้า วินตันหลุดเฉย เดินนะเอ้า อยู่แทงก็หลุดว่ะโคตรเศร้าใจ เดี๋ยวนี้ยังมีคนหลุดกันอีกเหรอฮะตอนนี้เกมมันเปิดมาซีซั่น5แล้วนะ ยังมีคนหลุดอีกเหรอ ชอบมากเพิ่ม damage อย่างนี้โอเค ใช่ไหมน่าจะหลุดนะผมว่า โอ้ หลุดป่ะสรุป เมื่อกี้เห็นเดินแปลกๆยังไม่หลุดเหรออ้าวแล้วเพื่อนเราได้ ไม่โดน รีคอก่อน วิกฤตสวย วิกฤตวิกฤตวิกฤต ไม่ไหวไม่ไหวมันฮิวตัวเองได้ แต่เมื่อกี้ลิงเหมือนแบบ เป็นอะไรวะอยากรู้ว่าจอดับเหรอ <laughs> คือเขายืนแบบอย่างนั้นน่าจะหลุดอะแต่ว่าแค่แป๊บเดียวฮะ โอเค วิดีโอแถวนี้ รีคอก่อน โว้ สวยขอบคุณครับ โว้ ป๊อปไปละ อ่ะ ไม่หาระเบิดก็ต้องถอยแล้ววะ เออไม่โดนไม่เป็นไร ตาย ไปหน้าบ้านไปเลย โอเค บิจิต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 เต รีคอก่อน โอ้ ไม่น่าไหวมั้งเพื่อน โอ้ โอ้โอ้ยสามมา ไอซีดี เมดมา หาให้หมอใช้สวยไม่ได้เลย สวย โอเค1 นาทีครับกลายเป็นเกมตึงไปแล้วทุกคนหลังจากที่ตอนแรกๆชิวๆไง ผมต้องโยนระเบิดให้ติดอ่ะ ตันบูทว่ะ ติดแล้วสวยถ้าติดอย่างเงี้ยคิวแน่นอน คอก่อน เอางี้เหรอ เนิร์ฟดิสว่ะ นาโนบูทว่ะ วิกิตบูทวิกิต โว้ ได้ สวยมาก ต้องรีคอร์ละ ติดบึ้มไม่ได้อีกเศร้า โอเค ปลาไหลมอเลยสวยมาก ได้อยู่ ทีมคิว เดือดจัดครับมาสู้กันตอนสุดท้ายฮะ <laughs> โอ้รอบนี้โคตรสุดเดือดนะครับผม11,000โอ้โหสุดยอดเป็นหนึ่งเกมที่เดือดมากครับ วิกฤตได้หรอช็อตไหนวะขอดูหน่อย ยื้อสุดๆเหมือนกันนะ โอ้ช็อตนี้เลือดเหลือหน่อยนึง อ๋อแล้วเขาตีลิงตายฮะ อ๋อแล้วเขาดันกลับได้อ๋อช็อตที่เขาดันกลับได้ใช่ไหม เขาจะชนะไปทุกคน <laughs> ไปลุยกันต่อครับในส่วนของ เทรเซอร์ เลเวล 1 ของเราครับผมมา ไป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 ปั๊บปั๊บปั๊บ แต่ตัวนี้เราต้องเม้มพอสมควรนะทุกคนนะอีกหนึ่งตัวละครที่ อย่างเกนจินี่เราจะเม้มในส่วนของการปล่อย skill ให้สวยๆนะครับอย่างตัวนี้เม้มให้ยิงให้ได้ฮะ โอเคมีฮันโซอ่ะ แคทดี้ด้วยอ่ะโดนยิงหนึ่งนัดนี่ผมต้องถอยเลย ได้อยู่นะ ถอยอุ้ยฝั่งนู้นก็มีนี่เหรอบาชั่นเหรอ สวยดีครับอย่างนี้ รีคอกัน ดูจังหวะดีๆ ทำลายกรอบมันก่อน ต้องอ้อมละ โอ้จะตายสวยมาก ไม่ตายอีก โอเค บัตชั่นวะ โว้ไม่ละมีเอ้าโดนดันพอดีเมื่อกี้ เศร้าเลย โรเลลี่เลยเหรอ เออเอาให้ตายอะมารีคอร์กลับก่อน สวยมาก เออไม่ตายก็เลยไม่โตอ่ะ เออ โดนระเบิดสวยมาก เดือดจัด เมื่อกี้ก็จะโยนระเบิดนะโดนนี่มาวิปช็อตพอดีครับ โอเคเพื่อเราดันแล้วเฮ้ย เราต้องไปหน้าบ้านนะน่าจะไม่รอด ไม่รอดใน3 2 1 <laughs> เออเป็นแท้งกันเล่นก็ไม่ไหวเหมือนกันนะไกลไปฮะ ยุย โอเคเขาดันมาถึงตรงนี้ละ โอ้บัชชั่นสู้กันปะ เฮ้ยมันศึกบัชชั่นเหรอวะเนี่ย เลลี่มาแล้ว ไฮนูนว่ะ อ่ะ บึ้มไป เย้ยระเบิดโอ้ตายแบบระเบิดติดตัวไปด้วยฮะ เนี่ยติดตัวไปก่อนตาย Life Protect Life ครับเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนอ้าวแล้วเพื่อนเราเดินเอาเดินไปเก็บเลือดอ้าวโอเคโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้ นะครับเพราะถ้าไปยืนฮิวน่าจะฮิวไม่ทันนะเก็บเลือดดีกว่า แต่หุ่นมันดันไปไกลนะครับ โอเค อึ๊บเมโลดี้ไปแล้วน่าได้ไม่ยากตาย โอเคหุ่นกลับมาก่อน บัตชันฝั่งนู้นยังดันไม่สักเมตรเลยนะ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ โอเคครับ ไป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  ตีหุ่นเร็ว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 หุ่น ไปนั่งกันต่อ นี่กลายเป็นตัว damage ต้องมาดันหุ่นแล้วใช่ไหม ได้ ถ้าเพื่อนต้องการอย่างนั้นผมก็พร้อมที่จะ ลุยนะฮะ เราทำ objective ไฟแล้วก็ลุกได้นะครับ โอเค ยิงระยะนี้ได้ด้วยนะ ลองก่อนเดี๋ยวว่ามาเจอกัน โหแต่ฮิวไม่น่าทันแล้วมั้ง เป็นมีฮิวตัวเดียวด้วย ไฟลุกอีกแล้ว <laughs> ต้องทำไปเลย โอเค สวัสดีครับ ไปแล้วครับ ไฮนูนว่ะ ฝั่งนู้นยังไม่ suffer เลยปะ ใช่ฝั่งนู้นยังไม่ annihilation เลยนะ โอเค ต้องหนีแล้วอย่างนี้ หนีแล้วครับ รอดไหมไม่รอดนะโอเค โดนปล่อยแล้วก็ตามนั้นละฮะ รอก่อนรอ group up
Anna checking in.
เพื่อเราซาเรียมา อุ้ย นี่จะโยนระเบิดฆ่าให้ได้เลย เอ
My ultimate's ready.
Ultimate ready โหสวยมาก ให้ ไหนๆก็เห็นมีคนหลับ เสียแท้งไปแล้วดิ อะ รีคอกันครับ เย้ยเมดเลยเหรอ บูทไข่บูทปาชั่น โอ้ กลับเลยฮะบูทปาชั่นอย่างนี้ รอเลย อีกคนหนึ่งโอ้โหสวยมาก ทีมเมทพวกเราก็มีนะ ขึ้นมาหามาก่อน อยู่นี่เพื่อนผมอยู่นี่ เอ้ยไม่มองกันหน่อยเหรอ สวยมาก อ้าว เมื่อกี้โดนไอ้นี่ไปรีคอร์ไม่ได้ครับ ได้เดี๋ยวอย่าโดนพินก็พอ
Nanoboost is charging.
โอ้แต่เราดันเกือบถึงแล้วนะ4 ทีสุดท้ายครับ
The Eye of Horus watches over you.
ไป สวยมากสวยมากสวยมาก นั่นแหละ3คิวติด ไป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 
Ultimate is charging.
เดี๋ยวจะมาละโยนใส่ตัวใหญ่ก็สวยมากขอบคุณมากครับ โยนใส่ตัวใหญ่อะพอละนะครับโยนใส่แท้งโยนใส่อะไรอย่างเงี้ย คือเน้นโยนให้ติดนะคิวอีกคิวไม่คิวอีกเรื่องนึงเพราะ damage มาแรงแล้ว ตอนนี้ตัวโยนได้เป็นลายฮาร์ดละ ติดโล่ได้ด้วยเด็ โอ้อาจจะ ว่าเร็วอะ เอาทำไมซาเลียเราไปยืนยิงแล้วน่ะ แล้วโดนโอ้รอดไม่รอดละ ลอยไม่ได้ฮะ ทำไมสลับกันเล่นเนี่ยวะ <laughs> คือแทงเราไปอยู่ข้างหลังนะเมื่อกี้ตัว damage อยู่ทางขวาอะไรอย่างเงี้ย support ก็มั่วหมดเมื่อกี้ โอเค
My ultimate's ready.
ultimate เรามีอยู่ แน่อยากจะ ultimate สวยๆกับซาเรียเลย ยิงต่อไปก่อน โอ้ ไม่น่าไหวมั้ง เพื่อนทางตัน ต้องกลับละ อ้าวติดเมื่อกี้ทางตันนะซาเรียไปทางตันนะ อ๋อต้อง recall กันนะ ไม่ไหว <laughs> ไปไหนไม่ได้แล้วเมื่อกี้ recall ก็คือ recall มาตายฮะ นาย ultimate เรามี ผมว่ารอบต่อไปซาเรียไม่มีผมว่ารอ combo แล้วกันนะจริงๆเกมนี้นะครับ ถ้าคุณรอ combo ultimate ได้มีผลกว่า ultimate คนเดียวแน่นอนนะ บางตัวนะในบางตัวนะ ว้าว โอ้โหโอเค รอแล้ว โอเคหมดไม่เป็นไรเราดันไปเกือบถึงหน้าบ้านเขาละ ไฟต่อไปขอเป็นซาเรีย กับเราผม combo กันได้หมดเลยนะซาเรียกับ ในส่วนของ ตรงนี้ที่ทางตันเมื่อกี้ที่เพื่อนเราเข้าไป ซาเรียกับ artillery นะครับของบัชชั่นก็ combo ได้ เพื่อน ultimate กันด้วยว่ะ ขอสวยๆเพื่อนได้ละ แต่จะติดโล่หรือเปล่าดิอันนี้น่าจะลำบากอยู่ ได้แล้วโอ้ เอาแล้วผมโดนก่อน เพื่อนน่าจะ ultimate ผมว่านะ แล้วไฟเดวิวสวยด้วยฮะแต่ว่าเศร้าฮะไม่มีใครอยู่ <laughs> ไม่มีใครอยู่ ultimate ไม่มีเมื่อกี้ บัชชั่นก็ได้อยู่ ได้ไหมโดนไปหน่อยนึง โอเค บัชชั่นเรายิงสนุกอยู่อะนะครับ damage มันเยอะครับ โอ้ยเพื่อดูมมาวะได้อยู่นะดูมก็ใช้ได้อยู่ mage เพื่อนเรามาแล้วเหรอ สวยมากฮะโอ้แล้วผมโดน โว้ว มันบู๊นะดิ มันบู๊เดี๋ยวพี่ชาย โอเคมัน boost มาอย่างนี้ โอเค
They've taken possession of the robot.
ต้องพยายามเอาอันนี้มันก่อน
I am unbreakable.
โอ้โห สวยมากมันโฟกัสเราฮะเมื่อกี้ สวยสวยสวยคือเมื่อกี้ให้มันโฟกัสเราไง เราก็สบายอยู่อะ ฟัชชั่นอยู่นี่ นี่แน่ สวยน่าจะชนะล่ะ ฝั่งนู้นน่าจะเกิดไกลละ ชิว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  เรียบร้อย ว้าฮ่าฮ่า victory ครับ very good very good ก็โอเค นะแม้ว่าจะทำ damage ไม่เยอะบัชชั่นทำได้เยอะละ ว้าวช็อตไหนเอ่ยอ๋อช็อตเมื่อกี้แน่เลยที่ผมไป ป่วนๆเขาอ่ะแล้วเนี่ยมาต่อยเนี่ยสามเนี่ยโดนหมดเลย3คนนะ เราก็ป่วนนะให้ศัตรูโฟกัสเรา3คนนะครับสุดยอดสุดยอด นะก็ยังเป็นเทเซอร์ที่เล่นดีอยู่เลเวล1เลเวล1นะโอเค <laughs> โอเคผมประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับเทเซอร์เลเวล1ในวันนี้ครับก็เรียกได้ว่าดูเดือดกันไปนะครับผมเดี๋ยวไว้เราจะมาค่อยฟาร์มมันต่อจนกว่าจะเลเวลตันนะสำหรับ skin mythic skin นี้นะครับผมโอเควันนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ผมสำหรับวันนี้เอาไว้เช่นครับ สวัสดีครับ